Very glad about your great willingness to.
One of our most important allies in the world. There is no doubt about Germany.
ในการแถลงข่าว ร่วมระหว่างประธานาธิบดี โจไบเดนแห่งสหรัฐและนายกรัฐมนตรีโอลาฟ
It's not reliable. Germany's
โชลส์แห่งเยอรมนี หลังจากพบกันที่กรุงวอชิงตัน
Gemeinsam das Gleiche sagen.
ไบเดนย้ำว่า
I don't mean, I'm not talking about our diplomatic corps.
ถ้ารถถังของ รัสเซียบุกเข้าไป ในยูเครน
I'm talking.
จะไม่มีโครงการ Nord Stream สอง อีกต่อไป
If, uh, if Russia invades, uh, that means tanks or troops crossing the, uh, the, the border of Ukraine again. Then uh, there will be, uh, we, there will be no longer a Nord Stream two. We, we will bring an end to it. Need to win back trust. He has the complete trust
แต่ท่าทีของโชลส์กลับตรงกันข้ามโดยหลีกเลี่ยงที่
of the United States. Germany
จะไม่พูดถึงโครงการ
is our, one of our most important allies in the world.
นี้ Nord Stream สอง โครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติความยาว หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ที่ลอดใต้ทะเลบอลติก เชื่อมต่อโดยตรงจากรัสเซียไปยังเยอรมนี การก่อสร้างจบลงแล้วหลังจากใช้เวลาถึง ห้า ปี แต่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน ท่อถูกบรรจุไปด้วยก๊าซแล้วแต่กำลังรอการอนุมัติโดยหน่วยงานกำกับด้านพลังงานของเยอรมนี และคณะกรรมาธิการยุโรป แก๊สพรอม กิจการพลังงานของรัสเซียที่ภาครัฐเป็นเจ้าของ ดูแลโครงการท่อส่งก๊าซนี้ โครงการ Nord Stream สอง เป็นอีกทางเลือกของการส่งก๊าซจากรัสเซียไปยุโรป โดยที่รัสเซียไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางให้ยูเครนและโปแลนด์ ซึ่งต่างจากเครือข่ายท่อก๊าซแบบเดิมๆ
ยุโรปเนี่ยพึ่งพา พลังงานและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเนี่ยหนึ่งในสามเลยนะครับแล้วก็รัสเซียเองเนี่ยในการกำหนดนโยบายต่างประเทศยุคใหม่เนี่ยรัสเซียนอกจากใช้เรื่องของความมั่นคงทางการทหารหรือว่าเรื่องของการเมืองแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่รัสเซียใช้เป็นเครื่องมือที่ได้ผลดีที่สุดก็คือนโยบายพลังงานครับการใช้พลังงานเป็นเครื่องมือทางการทูตในการกดดันชาติยุโรปนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายกรณีที่มีความขัดแย้งกันระหว่างรัสเซียและยุโรปและรัสเซียก็มีการตัดแก๊สทันที และเลือกตัดในช่วงหน้าหนาวด้วยและทุกครั้งที่มีการตัดแก๊สตัดพลังงานเนี่ยยุโรปจะต้องเป็นฝ่ายมาอ้อนวอนขอร้องให้คืนดีกับรัสเซียทุกครั้งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ได้ผลมากๆผมอาจจะต้องอธิบายให้ให้ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมเห็นภาพนิดหนึ่งว่าแก๊สในยุโรปเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับคือเราอาจจะมองไม่เห็นภาพเพราะว่าเมืองไทยเราพวกแก๊สอะไรเนี่ยเราจะเป็นในในถังแก๊สใช่ไหมครับเป็นการบรรทุกรถอะไรไปแต่ของยุโรปเนี่ยท่อแก๊สมันจะเป็นเหมือนท่อน้ำประปาครับมันจะไปทั่วทั่วทั่วถึงทุกบ้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันก็ตามมีการตัดแก๊สปุ๊บเนี่ยเหมือนเราไม่มีน้ำประปาใช้แต่ของเขาเนี่ยมันมันหนักกว่าน้ำประปาก็คือมันเป็นเรื่องของความอบอุ่นแล้วก็เรื่องของการทำอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวยุโรปยอมไม่ได้และและและด้วยเหตุนี้เองเนี่ยท่อ Nord Stream สองเนี่ยเลยเป็น solution หรือว่าทางออกที่จะแก้ปัญหาพลังงานอย่างยั่งยืนของของยุโรปแต่ว่านั่นก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่อาจจะเป็น เบี้ยล่างของรัสเซียในเรื่องของพลังงานอย่างถาวรครับ
แต่อีกด้านหนึ่งทางเลือกของยุโรปในเชิงพลังงานอาจจะหมายถึงอาวุธในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของรัสเซีย
เพราะว่าเขารู้แล้วว่าท้ายที่สุดเนี่ยพลังงานถือว่าเป็นสิ่งที่เขาจำเป็นต้องมี แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้อง ยังไงก็ต้องมีท่อนี้แน่นอน แล้วเขาลงทุนกันไปเยอะมากนะครับในการสร้างท่อขนาดใหญ่ แล้วก็ผ่านใต้ทะเลบอลติก ซึ่งมีความ ลำบากว่าอากาศหนาวเย็นด้วยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการลงทุนที่สูง และขณะเดียวกันเนี่ย บริษัทก๊าซพรมต้องเอ่ยชื่อบริษัทนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเป็นรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ของรัสเซียที่เป็นผู้ส่งออกก๊าซที่ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยเขามียุทธศาสตร์ในเรื่องของการ ล็อบบี้ทางการเมืองค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือก๊าซพรมเนี่ยได้เชิญผู้นำต่างๆในในยุโรปเนี่ยเข้ามาเป็นบอร์ดบริหารของ Nord Stream สอง ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมีความคาบเกี่ยวกับผลประโยชน์ทั้งทางการเมืองท้องถิ่นและการเมืองระดับประเทศค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
Funding
ผมมองว่าตะวันตกไม่สามารถที่จะมาสั่ง
and
ห้ามได้เพราะว่าถ้าจะสั่งห้าม
Germany and the United States, together with our allies and partners,
เนี่ย เงินลงทุนที่ลงทุนไปแล้วจะทำยังไง
working.
แล้วสองคือสั่งไปแล้วเนี่ยจะเอาพลังงานที่ไหนมาให้ยุโรปใช้ ซึ่งถ้าอเมริกามานำเสนอว่าเดี๋ยวอเมริกาจะ support ให้เนี่ยอเมริกาไม่สามารถทำให้ราคาก๊าซเนี่ย ถูกหรือเทียบเท่ากับก๊าซที่ส่งจากรัสเซียได้ครับ
โชลส์ผู้นำเยอรมนีที่รับตำแหน่งต่อจากอังเกลาแมร์เคิลเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ให้การสนับสนุน Nord Stream สอง ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขณะที่พรรคโซเชียลเดโมแครติกของเขาสนับสนุนเช่นกัน เมื่อหน่วยงานของเยอรมนียังไม่ได้ไฟเขียวให้ Nord Stream สอง ส่งก๊าซ โครงการนี้ยังบรรเทาความหนาวในปีนี้ไม่ได้ ขณะที่แก๊สพรอมก็อาจจะเลือกใช้เครือข่ายท่อส่งก๊าซเดิมไปก่อน ท่ามกลางความต้องการพลังงานในสหภาพยุโรป ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความกังวลเรื่องก๊าซจากรัสเซีย ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ย้ำว่าการขาดแคลนพลังงานในยุโรป ย่อมแสดงว่ายิ่งต้องเร่งอนุมัติ Nord Stream สอง ให้เดินหน้า โครงการท่อส่งก๊าซนี้ยิ่งฉายภาพการพึ่งพากันและกัน เมื่อยุโรปต้องการพลังงานจากรัสเซีย และรัสเซียต้องการรายได้จากยุโรป ซึ่งแสดงว่าต่างฝ่ายต่างมีอำนาจในการต่อรองผ่าน Nord Stream สอง ณัฐฐาโกมลวาทิน ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน